ขอความนอบน้อม จงมีแด่ พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ การที่ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย วิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมสูงสุด ของพระอรหันตผล ที่ต้องทำความเข้าใจ คำว่าวิมุตติญาณทัศนะ คือปัญญา ที่รู้แจ้งเห็นจริง ว่าความหลุดพ้นแล้ว ปราศจากกิเลสโดยตรง คือพระปัจจเวกขณญาณ ของพระอริยบุคคล สูงสุดของพระอรหันตผล ดังนั้น คำว่าการเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย วิมุตติญาณทัศนะ กล่าวโดยในสูงสุด คือปัญญาของพระอรหันตผล ที่พิจารณาถึงกิเลส ที่ได้ละแล้ว หมดไม่เหลืออีกนั่นเอง วิมุตติ ญาณทัศนะ คือการละกิเลสแล้ว เป็นอรหันตผล ผู้ที่ถึงพร้อมด้วย วิมุตติญาณทัศนะ คือผู้ที่ มีปัญญา ถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้